สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ อันนี้นะครับ เป็นเอ็นนะครับเป็นสายเอ็นตกปลานะครับของวูฟนะครับของหมาป่านะครับ เป็นเอ็นสิบห้าปอนด์นะครับ เส้นเล็กนะครับ เป็นเอ็นโหลดนะครับสิบห้าปอนด์ ความเหนียวก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าเป็นเอ็นโหลดนะครับสายจะเล็กมากนะครับ ก็ถือว่า ใช้ดีนะครับ สิบห้าปอนด์ ศูนย์จุดสามสาม มิลนะครับ ดูนะครับ อันนี้นะครับเป็น ชุดใหม่นะครับที่ซื้อมานะครับ ก็จะมีสายเอ็นแล้วก็รอกนะครับ เดี๋ยวเรามา ทดสอบนะครับ อันนี้นะครับ ก็เป็นรอกที่เราซื้อมาพร้อมกันนะครับ ดูนะครับ เป็นของหมาป่านะครับ เป็น อี เอ็ม เบอร์ สองพัน นะครับ จะมี เป็นของวูฟนะครับ ตัวนี้นะครับ เบอร์ สองพัน นี้ก็จะขนาดประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับ จะโค้งนะครับขอบจะโค้ง ตีได้ไกลนะครับ แขนจะเป็นสีทองนะครับ ก็น่าจะเป็นอันลอยนะครับตัวนี้มือหมุนนี้จะกลมนะครับ เหมาะนะครับกับการตีเหยื่อปลอมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเทสดูนะครับด้วยเหยื่อ กบยางนะครับ กบยางตัวนี้มีขนาดอยู่ประมาณมีน้ำหนักอยู่ประมาณหกกรัมนะครับ ก็ประมาณสามเซนนะครับ ตัวนี้ประมาณ ปีกว่าแล้วนะครับ จำไม่ได้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ตัวนี้คือเหยื่อตัวที่ใช้อยู่นะครับ นี้นะครับการเบ็ดที่ผมใช้ ตกนะครับ อันนี้จะเป็น คันถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นคันของอาชิโน่นะครับ เวทนี้ รู้สึกว่าจะเป็น หก เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับ คันนี้นะครับ ผมใช้ตกปลาช่อนอยู่นะครับ ใช้มาแล้วประมาณสิบหกปีนะครับ สิบหกปีนะครับคันนี้ใช้ตกมาแล้วนะครับ ไม่เคยหักนะครับเป็นคันตันนะครับ เป็นคันตันน้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ ดูนะครับ เคยตกหมดนะครับใช้ตั้งตกชะโดนะครับตกหน้าดินแล้วก็ตีเหนือตีเหยื่อปลอมนะครับผมจะใช้คันนี้ตลอดนะครับ อ่าคันเบ็ดผมมีเยอะนะครับแต่ว่าคันที่ผมจะใช้ อ่าเป็นประจำเลยจะเป็นคันนี้นะครับ ทนมากนะครับ สิบหก สิบเจ็ดปีนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ ปูนานนะครับ อ่าผมว่า ปีหนึ่งประมาณสามสิบกิโลนะครับ ประมาณนั้นนะครับที่ใช้ตกอยู่นะครับปีหนึ่งนะครับตกประมาณสามสิบกิโลนะครับนี่ใช้มาแล้วสิบ อ่าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไปประประมาณนั้นนะครับ อายุเยอะนะครับคันนี้สมัยนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ ทนมากนะครับ เคยอัดชะโดมาแล้ว อ่า ตัว ห้าหกกิโลนะครับ อ่าไม่หักนะครับแต่ปลาก็เอาไม่ขึ้นนะครับ ใช้วิธีลากอย่างเดียวนะครับลากขึ้นเลยนะครับ คือเวทเวทมันอ่อนนะครับแต่ว่า คันไม่หักนะครับแต่ปลานี่คือเอาไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ งัดปลาไม่ขึ้นแต่ว่าคันก็ไม่หักทนมากนะครับคันนี้ ผมก็เลยใช้คันนี้ตก เป็นประจำนะครับเดี๋ยวเรามาเทสดูนะครับว่า อ่า รอกหมาป่าเบอร์สองพันนะครับ แล้วก็เอ็น โหลดหมาป่านะครับสิบห้าปอนด์นะครับจะตีไกลกี่เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูกันนะครับ เหยื่อนะครับเวลาผมไปตกนะครับผมจะใช้แบบนี้นะครับ คือต่อลูกหมุนนะครับแล้วก็มีห่วง แล้วก็มาต่อกับเหยื่ออีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด เป็นเหยื่อกระดี่นะครับก็จะใช้แบบนี้เหมือนกันนะครับ ผมจะไม่ใช้กิ๊บนะครับ ผมจะใช้เป็นห่วงนะครับ เพื่อต่อเหยื่อนะครับ ถ้าเกิดเราไปตกปลาที่มีขนาดโตกว่านี้นะครับหรือว่าเป็นปลาชะโดนะครับผมก็จะใช้วิธีการต่อห่วงนะครับ อาจจะเป็นต่อลูกหมุนหรือต่อห่วงเพื่อเพิ่มความยาวนะครับ เพราะว่าผมจะตกปลานี้ผมจะไม่ได้ใช้สายหลีดนะครับ ของผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ก็ ไม่เคยขาดนะครับ นานๆครั้งนะครับจึงจะเจอการขาดสักทีหนึ่งนะครับ ดูนะครับ แนะนำนะครับวิธีนี้ใช้ดีนะครับแต่จะช้านิดนึงเวลาเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสเหยื่อกันดูไอ้เทสเหยื่อกันดูนะครับว่ารอกตัวนี้ตีไกลไหมนะครับ แต่ที่ทดสอบมาแล้วนะครับตีไกลพอสมควรนะครับ เหมาะกับการตีเหยื่อเบานะครับ เดี๋ยวเราเราลองมาตีดูอีกครั้งนะครับ ดูนะครับ ไกลมากนะครับก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด สามสิบประมาณนั้นนะครับ ถือว่า เอ็นจะเบานะครับ มีขนาดเล็กและก็เบา รอกนี้ก็คือสายเอ็นจะออกดีมากนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับการตีเหยื่อปลอมนะครับ รอกตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ผมว่าดีนะครับ ถือว่าออกแบบมาดีมากนะครับ โค้งนะครับส่วนนี้จะโค้งนะครับ แต่ไม่สายเอ็นนะครับออกดี อ่าสี่ลูกปืนนะครับรอกตัวนี้ มีการกลับด้วยนะครับ ก็คือการการกลับนะครับมีการกลับด้วย